ตาลายกันไหมเอ่ย <laughs> สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกชมรมทุกคณะนะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ น้าๆทุกท่านนะครับ ชาวหน้าไม้ยิงปลาเนาะ ก็เงียบหายไป นานเหมือนกันนะฮะในช่อง YouTube นะครับ ก็ไปตั้งแต่สงกรานต์นะฮะ <laughs> กลับมาแล้วนะฮะก็ วันนี้ก็มีผลงานมาส่งนะครับผมหนึ่งกระบอก ก็ขออนุญาตส่งงานนะครับ หน้าไม้ยิงปลานะฮะ ให้ดูกันไปเรื่อยๆเพลินๆนะครับผม ประดู่ทั้งลำครับตัวนี้ เอ่อเป็นของพี่พี่กรณ์นะฮะพี่กรณ์ ครับก็ทำตามคิวกันไปก่อนเนาะ <laughs> ตัวนี้สเต็ปนะครับผม ยาวรวมนะครับ ร้อยเจ็ดสิบเซนนะฮะจากนี่เลยนะจากท้ายนะครับ ยาวมาถึงปลาย ปลายนู้นนะฮะ ร้อยเจ็ดสิบเซน นะครับ เอาแล้วก็ทิ้งปลายนะครับสี่สิบกว่าเซนเนาะสี่ประมาณสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองนะฮะ ปีกโรลเลอร์ค้างคาวนอกนะครับ อ่าสี่สิบห้าเซนเนาะ ช่วงชักตัวนี้ก็ปื๊ดจากปีกนะฮะจากปีกนี่มาถึง นี่เลย เห็นไหมเอ่ยนิ้วชี้ <laughs> นะครับผมก็แปดสิบครับผมทั่วไป ก็ตัดยางนะครับยางสิบสี่ตัวนี้ยางสิบสี่สีเหลืองนะครับตัดไปยี่สิบสอง ยี่สิบสองครึ่งนะฮะ ก็ลองเทสไปแบบตึงๆมือเลยนะฮะ ตัวนี้นะครับผมพิเศษนิดนึงก็คือว่า นี่เลย เป็นทรง กระโจมมือนะครับ ทรง ปรับปรุงใหม่นะฮะ นี่เห็นกันเอ่ยแล้วก็มีจะมีแคปซูล ที่ออกแบบไปตามสไตล์นะครับผม ชื่นชอบก็ว่ามาได้นะฮะ จะเอาแบบไหน โอเค ตัวนี้นะครับผมก็จะมีหูกวินนะครับหูกวินตัวนี้ เดิมทีนะครับผมจะเจาะใส่ตรงนี้เนาะ ตัวนี้แต่ลักษณะการใช้งานจริงๆแล้วมัน ปลายมันชอบทิ่มลงเนาะเวลาเวลาเราสะพายไป นะครับตัวนี้ก็ขยับขึ้นมาอีกนิดนึง นะครับส่วนตัวนี้นะฮะตัวปลายนี้ เนี่ยฮะ ก็ขยับขึ้นมาใส่ตรงรางเลยนะฮะ ก็ลองสะพายดูแล้วนะครับผมก็พอดีเลยนะฮะ ไม่ไม่หัวไม่ปักลงแล้วนะฮะปลายปลายปลายไม่ชี้ดินแล้วก็สะพายง่ายๆสบายๆเลยนะครับ ก็ไม่มีผลต่อการยิงนะครับผม test ยิงไปแล้วนะครับ ปั๊บ นี่ฮะสภาพก็จะให้ไปครบเลยนะครับประมาณนี้ step นี้นะครับผมไม่รวม ไม่รวมหูกวินตัวนี้นะฮะแล้วก็สายสะพายนะครับ อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผม สี่พันห้าร้อย บาทรวมส่งนะฮะ เป็นไกเซฟนกนะครับ นี่ ตอนนี้ก็รางนะครับผมรองรับอยู่ที่ห้ามิล สี่ สี่มิลขึ้นไปนะครับ สี่มิลขึ้นไปถึงห้ามิล นะฮะ ปึ๊บ นี่นี่ลูกห้ามิลนะครับอันนี้เป็นลูกห้ามิล ห้ามิลใส่อึ๊บ ใส่ให้ดูนะฮะ ก็ดันเข้ามานะครับผม นี่ดันเข้ามาตรงๆก็ได้แล้วนะฮะ ปั๊บ อ่านี่คือห้ามิล ส่วนอ่อยตัวนี้นะครับผม เป็นลูกสี่มิลนะครับ ก็จะประมาณนี้ อืม ถ่ายมือเดียวก็จะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะฮะ อ่ะดันเข้ามาตรงๆอย่างนี้นะครับผม ปึ๊บ นี่ฮะโอ้โหลูกวิ่งไปครึ่งรางนะฮะ <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยว ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ นี่เลย แล้วจะมาเดี๋ยวจะ test ยิงให้ดูสักลูกเนาะ จริงๆผมก็ test ไปแล้วนะครับประมาณ สี่ห้า เที่ยวแล้วนะครับผม แรงน่าดูเหมือนกัน นะฮะให้ดูลายกระโจมมือ นิดนึงนะครับผม อึ๊บ นี่ลายใหม่เก๋ๆเลยนะฮะ เอาพอเหมาะมือนะฮะ ก็จะมีงานอีกตัวนะครับผมของน้าสุรัตน์นะครับไม่แน่ใจอ่าน่าน่าจะเป็นน้าสุรัตน์นะฮะ จริงๆว่าจะทำพร้อมกันกับตัวนี้นะฮะ ว่าเพราะว่ามันจะเป็นคู่แฝดเลย นี่ งานดิบกับงานสุกครับ <laughs> ตัวนี้เข้าขวานะฮะผมจับขวาของพี่กรณ์เนาะจับขวา แต่ของน้าสุรัตน์นี่แกแกถนัดซ้าย นะครับแกก็เลยขอแบบว่า จับทั้งสองข้างเลยนะฮะ จับขวาจับซ้าย ก็ จะรอพร้อมกันก็อีกประมาณสามวันนะฮะ เอ่อก็จัดให้พี่กรณ์ไกลไปก่อนแล้วกันเนาะ นะฮะของน้าสุรัตน์ก็ไม่น่าจะเกินวันจันทร์ได้ส่งแน่นอนนะฮะ วันจันทร์น่าจะส่งทั้งคู่ นะครับผมก็เอามาให้ดูกันนะครับสเต็ปเดียวกันเลยนะฮะแต่ว่า อ่าเดี๋ยวค่อยมาดูกันดีกว่านะครับตอนเสร็จอีกทีนึงเดี๋ยวผมเอามาให้ชมเนาะ ไม้ก็เป็นไม้แผ่นเดียวกันเลยครับไม้พันท้าย โอเคเดี๋ยวไปเทสยิงให้ดูก่อนดีกว่าเนาะ นี่ให้ตากล้องมาช่วยถือ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอยิง เป็นลูกห้ามิลแล้วกันเนาะ เป็นลูกห้ามิลในตำนานนะครับลูกลูกเทสของช่างแปะ ยาวสี่สิบเซนนะครับ นี่ฮะ ดูดู ใส่ลูกนะฮะ ปั๊บนะฮะประมาณนี้ ดันไปตรงๆนะครับ ดันไปซื้อๆโลดนะฮะนี่ โอเคขึ้นเซฟไปก่อน โอ้ยางยี่สิบสองนี่ก็ตึงน่าดูนะครับผม ก็ กำลังดีฮะ ประมาณสิบเมตรเหมือนเคยนะฮะอันนี้ไม่ได้ซ้อมแม่นนะครับ ซ้อมระบบนะ <laughs> ซ้อมดูไกลดูระบบยางนะฮะ ใช้ได้นะครับผม ไม่มีผลนะครับผม พอเจาะเข้าไปนิดเดียวเองนะฮะตรงรางเนี้ย เดี๋ยวสะพายให้ดูที ปึ๊บ นี่ ถ้าตัวใหญ่หน่อยก็ล่นสายนะครับ สบายๆนะฮะ ปกติถ้าเมื่อก่อนที่ใส่เนาะมันจะหัวทิ่มลงนี้ ทิ่มทิ่มอ่าปลายทิ่ม แต่นี้ไม่นะฮะก็แบบนี้เลยขึ้นคอมมอไซค์ได้สบายนะฮะ จ็อกกิ้งก็ได้นะฮะ <laughs> โอเคครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับส่งงานทีพี่พี่กรณ์นะฮะ ของนาสุรัตน์คิวต่อไปนะครับรอได้เลย คลิปนี้ก็จบในคลิปนี้ก่อนเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ